สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับดาวรถบ้านคุณเอ็กซ์อีกแล้วนะคะ รถบ้านไว้ใจซอดาวค่ะ วันนี้นะคะมีรถ เอส ยู วี นะคะ ทั้งสองคันนี้นะคะเป็นรถเข้าใหม่นะคะ มีจะมานำเสนอให้ลูกค้าดูนะคะ เอามาเปรียบเทียบให้ดูเลยว่าต่างปีกัน ต่างรุ่นกันจะแตกต่างกันยังไงนะคะ ภายนอกกับภายในอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะตัวนี้นะคะคันแรกเป็นตัว MG ZS นะคะ หนึ่งจุดห้า ตัวนี้เป็นตัวดีนะคะ ปี สองพันยี่สิบ เลยอ่ะให้ลูกค้าดูก่อน ส่วนตัวนี้นะคะเป็นตัว MG ZS นะคะ หนึ่งจุดห้า X ปี สองพันสิบแปด อ่ะต่างสีแล้วมาเปรียบเทียบด้านหน้าให้ดูบ้างนะคะ กระจังหน้าเหมือนกัน แต่ว่าคันนี้เนี่ย จะใส่สเกิร์ตมาให้ลูกค้าแล้วนะคะ รอบคันอ่าแตกต่างกันยังไงนะคะสองคันนี้นะคะแค่แม็กก็แตกต่างกันแล้วตัวนี้นะคะจะใส่แม็กมาแล้วนะคะ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นแม็กเดิมๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรานะคะให้ตากล้องพาดูคันนี้กันก่อนนะคะ รอบคันนะคะอ่ะสเกิร์ตรอบคันนะคะ กระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะอ่ะ ด้านข้างนะคะก็จะมีตัดขอบนะคะ ตัดสีเทาโครเมียมแบบนี้นิดนึงนะคะ อ่า มาดูตัวด้านหลังกันบ้างนะคะอ่ะให้ดูด้านหลัง ตัวนี้ต้องเปิดอ่ะ นี่นะคะ ดันเข้าไปก็เปิดได้เลยอ่ะห้องเก็บสัมภาระท้ายนะคะ ค่อนข้างมีขนาดกว้างนิดนึงนะคะ อยากบอกว่าคันนี้เนี่ยถ้าเดินทางต่างจังหวัดนะคะ สะดวกสะดวกสบายแน่นอนนะคะอ่ะลิ้นพันกันนิดนึงนะคะ ขออภัยด้วย อ่ะตัวนี้นะคะมี เครื่องมือมีที่เติมลมนะคะ มีอุปกรณ์การปะยางให้ลูกค้านะคะ ครบเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะ ก่อนที่จะไปดูคันนู้นนะคะ ดูภายในคันนี้ก่อนนะ เราจะได้เปรียบเทียบกันถูกนะคะ อ่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า ดี นะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ตัวนี้เนี่ยจอจะเป็น Navigator ด้วย เวลาที่ลูกค้าใส่เกียร์ถอยหลังนะคะ นี่จะมีกล้องมองหลังให้แบบนี้ด้วยนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสามารถ เขาเรียกว่า control control เครื่องเสียงทุกอย่างนะคะ ได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะอ่ะคันนี้นะคะก็ค่อนข้างสะดวกสบายนะคะ ปี ยี่สิบ อยากบอกว่าขับดีมากนะคะ นุ่มมาก ลูกค้าสามารถเปิดบลูทูธฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ อ่ะให้ดูนะคะ ภายในสวยหรูมากนะคะ คันนี้ดูตามคอนโซลนะคะ มีตัดสีน้ำตาลแล้วก็มีโครเมียมสีเทาแบบนี้นะ อ่ะรถก็ค่อนข้างใหม่อยู่นะคะ ลูกค้าเพราะว่าเป็นตัวปี ยี่สิบ นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูคันสีน้ำเงินกันบ้างดีกว่า ตัวสีน้ำเงินตัวนี้นะคะเป็น MG ZS นะคะ ตัว หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบ ให้ตากล้องพาดูรอบคันนะคะ คันนี้ใส่แม็กแล้วสวยด้วยนะคะ สวยด้วย อ่า เดี๋ยวพามาดูห้องสัมภาระท้ายด้านหลังกันบ้างว่าจะแตกต่างกับคันสีแดงเมื่อกี้ไหม อ่า คันนี้ก็แบบนี้เลย อ่า มีเครื่องเสียงนะคะ มีลำโพงแต่งมาให้ หรือว่าถ้าลูกค้าท่านไหนไม่ชอบนะคะ สามารถให้เราถอดออกให้ได้เนาะ อันนี้ก็ลูกค้าเก่าน่าจะเป็นสายโจ๊ะนิดนึงนะคะ สายโจ๊ะนิดนึงนะคะ อ่ะ มา มาดูด้านในกันบ้าง อ่า ตัวนี้นะคะ พวงมาลัยเหมือนกันเลย มี Navigator เหมือนกันนะคะ จอ Android เหมือนกัน แต่คันนี้ที่แตกต่างคือนี่เลย นี่เลยนะคะ คันนี้นะคะมีตัวสรุปนะคะ ด้านบนนี่ ถ้าลูกค้าเปิดนะคะ ห้องโดยสารก็จะเพิ่มขนาดความกว้างขึ้นไปอีกนะคะ เพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มมุมมองเนาะ อ่ะ ถ้าไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างจังหวัดนะคะ ถ่ายรูปเปิดได้เลย สะดวกสบายมากนะคะ คันนี้นะคะ ตัวดาวเองก็ชอบเหมือนกัน อยากได้อยู่เหมือนกันนะคะ ก็กำลังคิดทบทวนอยู่ อ่ะ ภายในนะคะเหมือนกันหมดเลย ทีนี้ นี่ ถอยหลังก็มีกล้องมองหลังเหมือนกันนะคะ คันนี้นะคะ ไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน เท่านั้นนะคะ คันนี้ตัวปี สิบแปด ก็วันนี้นะคะ เอามาให้ลูกค้าเปรียบเทียบกันว่า สองคันนี้แตกต่างกันยังไงก็ตัว D นะคะ จะไม่มีสรุปนะคะ แต่ว่าตัว X เนี่ยจะมีสรุปแล้วก็ต่างปีกันด้วย มา เดี๋ยวเราไปด้านล่างกันดีกว่า อ่ะ ทีนี้นะคะ สองคันนี้นะคะ คนละตัวกัน คนละรุ่นกัน ราคาแตกต่างกันยังไง ตัวนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ตัว D นะคะ ตัวนี้เปิดอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ส่วนตัวนี้ตัว หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ มีสรุปปี สิบแปด ตัวนี้ให้อยู่ที่ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาทั้งสองคลิปนี้เฉพาะทั้งสองคันนี้ เฉพาะในคลิปนี้เท่านั้นนะคะ เฉพาะในคลิปนี้เท่านั้น ถ้าลูกค้ามาหน้าร้านอาจจะไม่ได้ราคานี้นะคะ ราคานี้คือพิเศษมากจริงๆ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถ inbox เพจรถบ้านคุณ X นะคะ หรือว่าจะเป็น แอด ไอ ดี ไลน์ นะคะ แอดคุณ เอ็กซ์ เจ็ดสี่ ก็สำหรับวันนี้ใครที่สนใจ สอง ตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วย ทักมาสอบถามก่อนได้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ร้านเราตั้งอยู่ที่ถนนพัฒนาการนะคะ ซอย เจ็ดสิบสี่ อยู่เขตประเวศกรุงเทพมหามหานคร เข้ามาจากหน้าซอยนะคะ ประมาณ สิบ เมตรเท่านั้นนะคะ ร้านอยู่ซ้ายมือเลย ตั้งอยู่นะคะ เด่นเป็นสง่าเลยลูกค้าหาเจอง่ายมากสำหรับวันนี้ก็ดาวขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ